ดิวคือคนที่ต้องแบกรับพื้นที่ทุกอย่างแล้วดิวบอกเปิดมาก่อนย้ายมาก่อนดิวท่านผู้ชมดิวเอายังไงดีละซีทีนี้ดิวอย่าเพิ่งซ้ำดิวอย่าเพิ่งซ้ำดิวทำไปได้ครับท่านผู้ชม
เฮ้ยโอ้โหเม็ดเดียวหัว ซ้ำเลยจังหวะนี้ เฮ้ยเอาเฮ้ยหมดตี้ เฮ้ย เฮ้ยมันเอาอ่ะเด็กคนนี้มันเอาอ่ะเฮ้ย
บอกนะว่า
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูน้องทีม Academy นะฮะที่ผมคัดเข้ามาทีละคนทีละคนทีละคนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า รวมตัวครบสี่คนแล้วเนี่ย จะเล่นกันเป็นยังไงนะฮะแต่ละคนที่คัดมาก็จะมีความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันไปนะครับก็อาจจะมีชุด อ่าอย่างบิวปี้อ่าบิวปี้ก็เป็นทีม Academy อ่าตั้งแต่นู่นแล้วอยู่ทีมวานิลานะก็มาอยู่ในทีมนี้ด้วยอ่าวันนี้พี่ให้บิวปี้เป็นคนเดินเกมนะครับ โดยหลักๆวันนี้มีข้อความจากผมนะทิ้งไปให้น้องก็คือการซ้อมครั้งนี้พี่ไม่ต้องการการแคมป์นะครับอย่างต่ำเลยสี่คิวนะถ้ามีสี่คิวแล้วจบอันดับสิบ สิบเอ็ด พี่ไม่ว่าเลยนะฮะโอเคเลยอย่างนั้นนะพี่ต้องการดูการ fight การเข้าทำการสื่อสารพอเวลาทีมได้ fight กันเนี่ย การสื่อสารมันก็จะผุดขึ้นมาเองเราก็จะเห็นว่าคนนั้นสื่อสารดีคนนี้สื่อสารไม่ดีนะครับผมก็ก็จะได้เห็นหลายๆอย่างด้วยการเล่นความนิ่ง อ่าประสบการณ์การลงห้องซ้อมอ่าครั้งแรกจะเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมวันนี้ส่งน้องลงห้องซ้อมห้องบักต้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมแรกกันเลยครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูวิธีการสุ่มเพชรของเว็บเติมดีกันหน่อยดีกว่าเห็นหลายๆคนบอกว่านะครับมันคุ้มมากนะครับมาที่เล่นเกมนะครับสุ่มของรางวัลนะฮะมาที่ตู้เพชรตู้ทองนะครับกดคลิกเข้าไปเลยนะฮะสุ่มรางวัลครั้งละอ่ายี่สิบห้าเครดิตนะครับผมมีอยู่ร้อยเครดิตกดสุ่มได้สี่ครั้งอ่าเดี๋ยวมาดูกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีรหัสปักธงด้วยเหรอเนี่ยอะไรนะโอกาส drop ถ้าปักธง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โทรศัพท์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวก F หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะไปเลยอย่าไปรอช้านะครับผม กดสุ่มกันเลยครั้งแรกนะฮะจะได้เป็นอะไรเอ่ย ขอดูหน่อยเฮ้ยบัตรสามร้อยกาลิน่าเฮ้ยคุ้มนะเนี่ยทุกคนเอ้าเสียยี่สิบห้าบาทนะครับได้มาสามร้อยนะครับผมขอลองอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะไปแล้วฮะรอบที่สองผมถ้าได้ท่าปักธงนี่แจ่มเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด diamond เอาละวันนี้นะฮะทุกคนครับผมได้เพชรสุ่มลูกซองแล้วอืมหรือว่าวันนี้เป็นดวงของผมจริงๆอ่าก็สำหรับใครที่อยากจะลองสุ่มนะครับหรือว่าอยากเติมเพชร Free Fire ก็เข้ามาได้เลยครับที่เติมเกมนะครับอ่าเติมเพชร Free Fire นะฮะเลือกราคาที่จะเติมนะครับแล้วก็ใส่ ยู ไอ ดี ของท่านเข้าไปนะครับแล้วก็ยืนยันการทำรายการแค่นี้ก็เติมเพชรเข้า ยู ไอ ดี เรียบร้อยนะครับครบเครื่องมากทั้งมีสุ่มรางวัลด้วยมีเติมเพชรด้วยนะฮะเดี๋ยวย้อนกลับไปวิธีการเติมเงินนะครับมาในส่วนของแจ้งโอน to wallet นะฮะเพียงแค่ทุกคนเนี่ยเติม wallet เข้ามาที่เบอร์นี้นะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงเนี่ยมาใส่ตรงนี้ฮะมันจะขึ้นเป็นเลขห้าศูนย์ศูนย์อะไรสักอย่างนะฮะทุกคนก็มาใส่นะครับแล้วกดยืนยันการเติมเครดิตก็จะเข้าสู่เว็บนะครับผมแล้วก็จะมาเติมเพชรหรือสุ่มรางวัลได้นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับถ้าใครสนใจก็ลองคลิกเข้ามาลองกันได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับอ่ะมาแล้วทุกคนก็เป็นภาพมุมสูงแล้วครับ เห็นหมดเลยนะฮะ ทุกทีมว่าลงตรงไหนบ้างนะครับเอาแล้วฮะมีคนลงงัดกับ EXP เราอะเฮ้ยที่ ที จี ซี ยังไงมาดูน้องแล้วดีวายอยู่คนเดียวบ้าน แอล สาม สามคนต้องเล่นแล้วฮะดิวรีบอล แล้วก็ทางด้านของบิวปี้มาดูว่าจะไหวหรือเปล่านะแต่ตอนนี้พี่ต้ายังไม่ตัดภาพไปเลย
ลงมาแล้วครับตรงนั้นโอ้โหเหมือนจะใส่กันแล้วนะท่านผู้ชมไปแล้วครับหนึ่งคนครับโอเซครับผม
เอาแล้วน็อกไปหนึ่งเฮ้ย อาดิวเอาน้องดิวเด็กใหม่เพิ่งคัดไปเมื่อวานนี้นะครับ
<coughs> ลงมาที่เดียวกับตัวของอี
เอามาลงห้องซ้อมเลยเปิดน็อกไปได้หนึ่งนะฮะมาดูว่าจะได้คิวหรือเปล่าแล้วบิวปี้นี่ครับผม
เอ็กพีครับเป็นเรื่องของ อีเอ็กพีเช่นเคย นำทัพมาโดยบิวตี้ครับดีวายรีบอร์นแล้วก็ตัวของ
มีปืนทางด้านของปืนใหม่นะ
ซาก้า
แล้วเปิดเฮ้ยเข้าหัว
ครับ แล้วยิงเคาะไปตรงนี้คมคมบิวตี้ได้ตัวพี่เลิฟไปอีกหนึ่งจาก
โอ้สองร้อยหกสิบสี่
ที จี ซี น็อกดาวน์ลงไปครับ แล้วก็เข้ามาซ้ำเก็บโซก้า
นี่แหละฮะเรากดโคโน่กันไว้ก่อนเลยนะเผื่อมีคนมาชาร์จ
ไปก่อนครับท่านผู้ชม
ดี วายมาแล้วครับ
เหมือนจะเข้าไป
ดี วายเคาะเข้าโอ้โห
ตัวเขาได้ครับแต่ท้ายเลือดไม่มีครับแล้วโดนลื้อจนหมดตี้ครับ
เฮ้ย
ที จี ซี ครับ
ลากหัวแตกเลยสโคปลากหัวแตกนี่ทำค่อนข้างจะยากนะ
โดน อีเอ็กซ์ พีจบไปจบอันดับสองจากต้นเกมครับถือว่าค่อนข้างที่จะไวทีเดียวครับบริเวณคอปทาวเวอร์ก็เหมือนจะมีการปะทะกันด้วยเหมือนกันครับบริเวณพีคไม่มีใครลงเลย
โอ้โห เอาว่ะ ทุกคน พี่บอกน้องว่าวันนี้ไม่ต้องแคมป์นะครับ
น่าจะต้องมูฟออกแล้วด้วยหรือเปล่านะเหมือนจะค่อนข้างเจ็บพอสมควร
พยายามไฟท์ให้เยอะๆ อ่า ขั้นต่ำเนี่ยสี่คิวอ่ะน้องได้สี่คิวแล้วน่าจะชิวแล้ว
โดนไล่ออกมาอยู่เหมือนกันนะแล้วนัดซอยครับ ครับผม ไปแล้วสองคนตรงนี้เหลือราชันกับตัวของเดอะท็อปเท่านั้น
เป็นห้องซ้อมที่ตึงพอสมควรเลยนะ ตึงตึงจัดเลยแหละเพราะว่าไฟท์กันแบบ
น่าจะโดนซ้ำหายไปครับตรงนี้ครับฟ้าใสไปแล้วครับหนึ่งครับ
เกือบทุกวินาที นี่ฮะเจเอฟ ไฟท์กับทางด้านของ วาย เอ็นเจ
ส่วนโดนเคาะมาครับ
คือถ้าใครอยากดูดาวรุ่งหน้าใหม่มาดูห้องพี่ต้าได้เลยนะ
เอ็มสิบสี่ ครับ ดีครับเซฟชีวิตตัวเองไว้ได้อยู่ครับ
เด็กๆคือเด็กๆอายุน้อยๆเนี่ยเล่นเล่นดีเยอะมากนะครับผม
กลายเป็นว่าเหลือสองไปแล้วครับถอยแล้วครับอีกคนหนึ่งนี่ครับ
ที่ตึงๆในวันนี้นะครับพี่ก็มองเป็นทางด้านของ
เอฟเจ ครับ
จี เอ็มที
มาที่บริเวณเคป
แล้วการเดินเกมดีๆเลยเนี่ยจะเป็นทางด้านของฟูจินะฮะ
ทาวเวอร์นะครับ เคปทาวเคปทาวทาวเวอร์อะไรล่ะ
ฟูจิเขา หาตำแหน่งเล่นได้ดีมาก
เคปทาวบริเวณขวานะ
ส่วนซาซ่านะครับ
เป็นตัวของบูเซนด้วยครับ
ซาซ่าก็เป็นทีมที่ตึง
ที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ
นะครับตึงเลย การซ้อมวันนี้นะครับผมย้ำน้องๆไปว่าให้เล่นเล่นเล่นใครเล่นมันอ่าเล่นใครเล่นมันเล่นแบบ
น่าจะเงียบๆลงไปแล้วครับตรงนี้ครับ ใส่กันต่อเลยหรือเปล่า
ต้องดูแลตัวเองได้อะ แล้วก็เวลาบวกเนี่ยเวลาเพื่อนเจอซ้อนให้ไว
ใส่ต่อเลยเจ้าท่านผู้ชม
กระจายกันเล่น การที่กระจายกันเล่นเนี่ยพี่จะเห็นได้ชัดเลยว่าใครที่ไปเล่นคนเดียวแล้วเล่นได้ใครที่
โอ้ย เอาแล้ว เดินตามกันเป็นพาละวันเลยตรงนี้ซิกแซกบอกไม่อยู่แล้วจ้ะ
ไปเล่นคนเดียวแล้วเล่นไม่ได้บ้าง
ใครอยู่อยู่เลยครับโหแล้ววิ่งไล่ด้วยครับสำหรับตัวของ
ก็จะเห็นหลายๆอย่าง อ่า
เอ็ม จี ครับ
ยังไม่เห็นการไฟท์แบบหลังจากการฟาร์มนะ
เอ็ม จีเหมือนจะวิ่งไล่ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าอีเอ็กพีก่อนครับตรงนี้
อันนี้แค่แค่การไฟท์ต้นเกม เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าน้องมูฟไปไหน
น่าจะโมไปได้ครับเปิดต้นเกมมาค่อนข้างสวยครับ
กระจายกันพอสมควรเลยนะ
เอ็ม จี ก็ได้มาหนึ่งคิวเหมือนกันครับ
นี่ เอ็ม จีนะครับตีนี้เอาเรื่องพอสมควรเลยนะ
นำทัพมาโดยซูกัสสายโหดแล้วก็ฟุกแล้วก็ท็อปสันนั่นเองครับท็อปสันนี่
เห็นบ่อยๆในห้องซ้อมนะครับ
ฟอร์มโหดมากนะล่าสุดที่มาครับ
ใช่
ฟอร์มถือว่า ไปในทิศทางที่ดีเลยครับ
นี่แล้วเขาเจอเขาใส่เลยเขายัดเลยนะฮะ
แล้วเคาะมาเป็นใครที่เคาะมาตรงนั้นครับ
เขายัดบ้านเลยนะทางด้านของเอ็มจี
แล้วเหมือนจะเข้าไปชาร์จแล้วครับตรงนี้ครับเป็นตัวของโรแมนครับได้ตัวของสเกลไปก่อนครับแล้วเก็บไปเลยครับแล้ววิ่งมาอย่างนี้ครับล่วงไปเองครับเป็นมิกกี้ที่ได้ซูกัสครับแล้วท็อปสันตรงนี้ครับ
เอาแล้วเจอ เฮ้ย โหตัวโคบไกลๆยิงกดไว้นะฮะ ทำให้เล่นค่อนข้างจะยากนะครับ
แล้วได้มิกกี้คืนกลับมาเหมือนกันเทกันไปได้ครับแล้วเข้ามาชุบตรงนี้แล้วล่วงไปอีกหนึ่งครับตัวของสายโหดครับผม
เนี่ยโดนตี้แจมนะจริงๆแล้ว ลำบากเลย
แล้วเข้ามาลูดครับฟุกเจ็ดเจ็ดเรียบร้อยครับปิดตัวของรีเลย์ไปได้ครับแล้วนัดซอยปิดบัตรวาไปครับ
โอ้โห เขาโดนสองตี้นะฮะแต่ว่าเขาเก็บตี้หนึ่งไปหมดแล้วนะฮะทางด้านของเอ็ม จี
จบอันดับสิบเอ็ดไปครับสำหรับตัวของซิกแซกครับแล้วเอ็มจี
เอาจริงตี้นี้ตึงเลยนะ
สายโหดนี่
ตี้เอ็ม จีนะครับ
สายโหดสายโหดยังรอดอยู่ท่านผู้ชม แล้วเคาะเคาะแล้วเข้าบ้านก่อนเลยครับ
เออแล้วแล้วโอ้โหตีสีแดง วาย เอ็น เจ เขาก็กระจายตำแหน่งเล่นกันได้ดีพอสมควร
อ้าวแล้วนะท่านผู้ชมโรแมนครับ
บีบให้ทางด้านของเอ็มจีขึ้นไปอยู่บนบ้าน
เคาะมาจากระยะไกลตรงนี้พันยาก่อนครับแล้วคนที่เข้ามาช้าครับเป็นตัวของอาร์เชอร์นั่นเองแล้วมิกกี้วาย
เดี๋ยวฟังพี่ตาพากย์ก่อนเนาะ
เอ็น เจ ครับได้มาก่อนหนึ่งครับด้านนอกตรงนั้นเห็นแล้วครับว่ามีคนน็อกอยู่ครับแล้วซูกัสทำอะไรไม่ได้ครับทอมสันอาจจะต้องเสียชีวิตไปครับแล้ว
โอ้โห หัวแดงทุกเม็ด
นัดซอยได้สายโหดมาแล้วซูกัสได้นัดซอยกลับคืนกลับมาเหมือนกันแล้วตัวของอาร์เชอร์ครับได้ตัวของซูกัสกลับคืนมาครับแล้วโรแมนเฉินก็ต้องเข้ามาช่วยเพื่อนเล่นหน่อยแล้วครับตรงนี้ครับเอ็ม
เฮ้ยยังไงเนี่ย วายเอ็นเจ น็อกได้ไปสามเหลือฟุกเจ็ดเจ็ดคนเดียว
จีครับ โดนลื้อมาค่อนข้างหนักเหมือนกันครับอาร์เชอร์ครับต้องดวลเดี่ยวกันตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับเป็นอาร์เชอร์ที่คมกว่าแล้วปิด
แล้วอาร์เชอร์ เฮ้ย อาร์เชอร์เก็บสอง
เอ็ม จีจบอันดับ
เอาเรื่องจัดๆนะฮะ
ดีครับ
อ้าว อีพีเรานะฮะ
โอ้โหระเบิดมาท่านผู้ชม
บีบไปเล่นพีคแล้วนะฮะ
เลื่อนไม่ถูกเลย
นี่ก็ฟาร์มเรื่อยๆฮะ
พี่ตาก็แล้วกัน
พี่ก็บอกว่าวิ่งฟาร์มเรื่อยๆนะครับ เจอก็ยิง แต่ว่าการยิงการ fight เนี่ย
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ควรใช้คำว่าทีม อ่า ไม่ใช่แบบเจอแล้วใส่คนเดียว ไม่ใช่ <laughs> เรียกทีมก่อน รอเพื่อนด้วย แล้วเจอเพื่อเจอเจอคนเนี่ยรอเพื่อนด้วย แล้วค่อย
สวัสดีครับ
fight พร้อมๆกัน จะได้ช่วยกันนะครับ มันก็เหนื่อยนะ การที่เราจะมาทำทีม
สวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
น้องชุดใหม่ให้ให้เล่นได้มาตรฐานเหมือนทีมพี่ๆเขา มันก็ไม่เหนื่อยมากหรอกแต่พี่รู้สึกดีใจว่าถ้าวันหนึ่งน้องแบบอ่าเล่นได้ดี
อีพีน่าจะไม่ทราบครับว่ามีตัวของเวก้าด้วย
มีผลงาน คือทุกคนอ่า
ซาซ่าอยู่บริเวณด้านล่างครับหลังจากที่ลงโพชินกเสร็จเนาะซาซ่าครับของตัวเอทีเอ็มครับ
ไปได้ไกล พี่ก็ดีใจนะครับแล้วพี่ก็คิดว่าอยากจะส่งน้องชุดนี้ อ่า
วันนี้ เอ ที เอ็มจะติด
ไปให้ไกล
ของลีก
เหมือนชุดพี่ๆเขานะครับผม
เอ็กโคล่าครับก็เลยไม่ได้ทำการลงการแข่งขันนั่นเอง
แล้วก็ น้องชุดนี้แต่ละคนมีการเล่นที่
จี เอ็ม ที ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เมื่อวานเกมสุดท้ายมีผลงาน
ที่เป็นตัวเอง ที่เป็นตัวเองซะส่วนใหญ่
เยอะมากครับ
พี่ชอบมาก
ต้องดูว่าวันนี้เนี่ยฟอร์มในเกมหนึ่งเกมสองเกมสามเนี่ย
เล่นเก่ง เล่นเป็นตัวเอง อาจจะดื้อหน่อย
ถ้าทำได้เหมือนเกมสุดท้ายของเมื่อวานเนี่ยเอาจริงๆนะ
ดื้อแต่เก่งอันนี้โอเค ดื้อไม่ฟังแต่เล่นไม่เก่งอันนี้ไม่ค่อยโอเค
เขาเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวมากนะสำหรับตัว
นะครับ
จี เอ็ม ที
น้องบิวปี้น่าจับตามองอยู่แล้วนะฮะ
มี เอฟ วี ครับ มีเวก้าครับผมแล้วก็มีตัวของ
มีประสบการณ์เยอะ นะครับผม
อี เอ็กซ์ พีนั่นเองครับ
แล้วก็คนที่ test มาใหม่ที่พี่ test มาจาก
มาเล่นที่บริเวณพีคเนาะ
การโพสต์เลยจะเป็นน้องดิวอ่าซาก้าดิวซาก้าดิวนี่คือ
นี่ครับ เล่นกันคนละมุมครับ
น้องเขาเคยอยู่ exp มาก่อนแต่พี่ยุบยุบ
น่าจะอีกสักระยะใหญ่ๆเลยครับถึงจะมีการ
clan ไปนะครับ
กันครับ
จากสามสี่ clan ก็เลยเหลือ clan เดียวนะฮะ
ฟูจิครับ เมื่อวานไปพลาดเขาไม่โดนตัดเนี่ยมีโอกาส
และตอนนี้น้องก็ได้กลับเข้ามาอยู่ใน clan เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ด้วยคะแนนดีๆอยู่เหมือนกันนะครับตัวของฟุกครับ
น้องดิวนะฮะ
จี เอ็ม ทีก็ขยับเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ
มาดูวงกันนะครับวงก็ ก็บีบให้ทุกทีมเข้าเข้าวงแล้วมีแค่เจเอฟ
จะมุ่งไปที่พีคเลยหรือเปล่าจี
ที่ยังไม่ได้เข้าเพราะเหลือสองคนนะครับ
เอ็ม ที
ไม่มีทีมไหนโยนเกมแน่นอนนะครับ
ถ้าเสียบ ตรงๆเลยน่าจะไม่ได้ครับเพราะว่า timing ในการ
เพราะว่ามีค่าสมัครนะครับผม
move เขาช้าเกินไปแล้วครับ
นี่แหละฮะ จี เอ็ม ที มาแล้วทุกคน เราน่าจะได้ไฟท์กับ จี เอ็ม ที นะ ผมว่าเขาน่าจะดันนะ ดูจากสไตล์การเล่นของ จี เอ็ม ที แล้ว ตี้นี้เป็นตี้ที่เคยเข้ารอบสุดท้ายนะครับ
เอายังไงดีชม
โปรลีกรอบคัดเลือกนะครับ
มาร์ตี้จีโน่หรือเด็ก
พลาดไม่กี่คะแนนเท่านั้นเองที่จะได้เข้ารอบโปรลีก โอ้โห น่าเสียดาย นะครับผม คนเดินเกมน่าจะเป็น จี เอ็ม ที Attacker นะ
มาแล้วเหมือนจะโดนก่อนครับตรงนี้แล้วแอตเตอร์ครับ
นี่แล้วเขาขี่รถยัดเลยแล้วก็ดันมาอย่างสวยจังหวะนี้เซตระเบิดไปก่อนเพื่อเบิกทางให้เพื่อนเล่น
พอมาช้าตามสไตล์แอตเตอร์แล้วครับระเบิดย้อยเข้าไปอย่างนี้มีโอกาสโดนเหมือนกันหรือเปล่าแล้วเข้ามาก่อนหนึ่งทียังไม่มีใครน็อกลงไปครับแล้วเข้ามาชิดบ้าได้แล้วครับตัวจี
เดี๋ยวฟังพี่ตาภาคดีกว่า บีบอลต้องถอยสวยถอยไปเล่นกับเพื่อน
เอ็มทีครับ move เข้ามาค่อนข้างสวยครับบีบพื้นที่ของ อี เอ็กซ์ พี ได้ค่อนข้างดีครับ
สวย
ลมออกซิเจนเข้ามาหนึ่งทีแล้วมองหาก่อนมีหรือเปล่า
ดิว ดิวดิวยังไงเฮ้ยดิว
ได้ยินเสียงปืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วร่วงลงไปครับเป็นตัวของมาวินครับเป็นซาก้าดิวครับที่เก็บตัวของมาวิน
เฮ้ยอย่าทำให้พี่ผิดหวังเออ น็อกไปหนึ่งแล้วซ้ำไปเลยเฮ้ยดิวมันได้อยู่นะ
เอ ไปได้ก่อนครับ
เราเซตระเบิดเข้ามาสวย
มีระเบิดย้อยเข้ามาตรงนี้ค ครับเหมือนจะใส่กันอีลุงตุงนางไปหมดแล้วครับ EXP เล่นด้านนอกสองคนเล่นด้านในสองคนครับซาก้าดิววันนี้ลงมาผลงานค่อนข้างดีทีเดียวนะในการเปิด
แบ่งตำแหน่งเล่นกันค่อนข้างจะดีนะ
first shot เปิดอะไรต่างๆรับการชาร์จได้ค่อนข้างดีรวมถึงเข้าไปชาร์จเขาเปิดรถได้ค่อนข้างดีด้วยครับ
เฮ้ยโอ้โหรีบอลเกือบแล้วกับดักระเบิด เฮ้ยรีบอลตำแหน่งระวังโดนแอคเทเกอร์ปาดซ้าย
รีบอลครับ เอายังไงล่ะซิทีนี้
รีบอลมาแล้วฮะ
มุมตรงนี้เห็นหรือเปล่าแอคแฮกเกอร์ต้องเปลี่ยนมาเป็นไอวอลครับตรงนี้ครับแล้วเข้ามากระโดดหนึ่งทีเขายังมีโคโน่อยู่แล้วเข้ามาชาร์จโคโน่แล้วครับแล้วระเบิดตามเข้ามาอีกหนึ่งทีด้วยครับเป็นตัวของมาร์ตี้ที่ได้รีบอลเข้าไปก่อนครับ
โอ้โห นี่แหละ โอ้โหเลยนิดเดียวแอคแทกเกอร์ เฮ้ย เอารีบอลน็อกเอาน็อกสองเลยมึงคนนี้ดีวายยังไง
แล้วชาร์จกันชาร์จทุกความจริงเรียบร้อยแฮกเกอร์ได้ตัวของคิวไปครับแล้ว
เอาบิวปี้น็อกหนึ่ง
อี เอ็กซ์ พีลุกขึ้นได้ตัวของ
บิวปี้น็อกสอง เฮ้ยเอาดิเอาบิวปี้เก็บสามเลย
ติ๊กไปแล้วเรียบร้อยคนสุดท้ายครับ
โอ้มันเอาเกินแบบบัตรบิวปี้ดิ
แฮกเกอร์ครับผมโดนปิดไปแล้วจบไปเล้ยครับอันดับที่เก้าครับ
โอ
กลายเป็น EXP ครับแปดคิวเหมือนกัน
เอาละฮะดาวรุ่งหน้าใหม่
เกี่ยวครบด้วย
กำลังจะเกิดขึ้น
ดูวงกันก่อนครับ
ในสังเวียนนี้
บุ๊กสวยครับ วาย เอ็น เจ ครับ
เดี๋ยวใครอยากติดตามบิวปี้นะก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะเพจบิวปี้
วาย เอ็น เจเตรียมมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ได้เลยครับสำหรับที่วาย เอ็น เจ ครับ
Channel นะครับผม
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเข้ามารบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อ่ะน้องมาเล่นดีน้องมาเล่นดี
ใครเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ควรจะสนับสนุนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า โอ้เก็บไปแปด kill แล้วบิวปี้เก็บไปห้าเฮ้ย
ที่ฟูจิครับเกมนี้ถือว่าค่อนข้างเงียบเยอะนะสำหรับฟูจิ
พี่อยากลองหลายอย่างมากเลย
แล้วซูม scope ไปเจอครับเจอเคาะมาหนึ่งทีเคาะมาสองเคาะมาสามโอ้
ตอนนี้ผมให้บิวปี้ไปจับ snipe นะ แต่จริงๆแล้วน้องมันก็เซตระเบิดได้ค่อนข้างจะดีอยู่
นมสดบอกไม่อยากจะอยู่แล้วครับทีนี้ครับ
จับ snipe กับเซตระเบิดมันเล่นรวมกันไม่ได้เพราะว่า
มันเคาะเหลือเกิน วี เอส เอส ในมือ
ยิงยิงอยู่ไกลแล้วจะมาเซตระเบิดมันก็อยู่ตำแหน่งไกลกว่าเพื่อน
ไม่ได้ยิงครับกลางไอวอลเข้ามาก่อนแล้วไกลๆเห็นด้วยเหมือนกันครับแล้วเคาะมาอย่างนี้เหมือนจะมุดลงไปครับเป็น
มันต้องแยกกัน
impostor ไปก่อนครับสำหรับตัวของนมสดครับ
เล่นชาร์จบิวปี้มันก็เล่นดี
เอาไงต่อดีเลยเพื่อนต้อง move แล้วครับ
ระหว่างนี้พี่จะให้น้อง
ต้องทิ้งนมสดแล้วครับ
test หลายๆอย่างบิวปี้อาจจะไปเล่น attacker หรือจะเล่น sniper เดี๋ยวต้องรอดูกัน
มีตัวของโฮมบูครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูวงนะครับ
move ขึ้นมา
วงที่สามกันนะฮะแล้วโดนมาแล้วด้วยนะครับน่าจะรู้กันหมดแล้ว
ตอนนี้มันโดนไม่ค่อยมีคนพื้นที่เลยครับ วาย เอ็น เจมาเล่นบริเวณ
น่าจะรู้กันหมดแล้ว
ด้านบนขอบขอบของโพชินนกอย่างนี้ครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ
EXP น่าจะรับเยอะนะครับผม อ่าโดนผ่านเมื่อกี้นี้น่าจะมีสามสี่ตี้เลย
ข้างบนพีคนี่กระจุกกันเยอะเหมือนกันนะ
น่าจะต้องรับรับเวก้าด้วยนะ
ดูวงนะครับจะเป็นใจให้กับใครครับ อยู่ที่ว่ามันจะนกโดนตบขึ้นไปพีคนี่แหละ
ถ้า EXP อยู่ได้ในวงต่อไปนิดนึง
position ของ EXP เอาจริงๆสวยนะ
มีสิทธิ์แชมป์สูง
EXP ก็น่ารุ้นแชมป์เหมือนกันครับในเกมนี้ครับ
นั่น
แล้วมาเข้าให้กับ EXP แล้วเป็นตัวของวาย
ที่ว่ามีสิทธิ์แชมป์สูงและเป็นเนินสวยด้วยนะ
เอ็นเจ ครับ
ยังเล่นบนบ้าน
เอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าเรามองดูที่มุมนะครับ
บ้านพยาบาลได้นะครับผม
ตอนนี้เนี่ยมันมันต้องห้าสิบห้าสิบแล้วสำหรับมุมว่า
ด้านล่างสามตีน่าจะต้องใส่กันละ
ตัดแบ่งครึ่งไปเลย มันจะขึ้นไปข้างบนหรือจะลงข้างล่าง
นอกจากฟูจิ
ถ้าลงข้างล่างอาร์
ขึ้นขวาไปเล่น
วาย เอ็น เจ ได้รับข้างบนสบายเลยครับ
เนินที่อีวอนชอบเล่นบ่อยๆเป็นเนินลงรถ
ถ้าขึ้นไปข้างบน EXP รับข้างล่างสบายเหมือนกันครับ แต่สิ่งที่ EXP ต้องทำตอนนี้ครับ
เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเวก้าจะดันเอาหรือเปล่า
คือรับทีมที่จะมาจากพีค
เอ้ยบิวปี้มันโอเคนะเนี่ยดูดิ
ให้ได้
red zone ทำให้ทางด้านของเวก้าออกจากโรงเรียนไม่ได้นะฮะ
ต้องรับให้ดีครับ ทิ้งบิวปี้ไว้แล้วครับ
ก็มาแอบจ้องจ้องมองมองดูไว้นะครับ
แล้ว เลโซนด้วยประเด็นครับท่านผู้ชม
แต่เดี๋ยวนะ ใน map เนี่ย
เลโซนด้วยครับ
มันดูตัวเองมันเหมือนกับพ้น
ช่องซ้อมตรงนี้ยังไงครับประเด็นครับ
red zone นะแต่มันไม่พ้นนะจริงๆแล้วเนี่ย มันโดน red zone ตายนี่บรรลัยเลยนะ
ยังไงเข้ามาใหม่รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บิวปี้เป็นอีกคนหนึ่งที่เล่นดีนะตั้งแต่เมื่อวานของ
นั่นเลยไหม
EXP ละ
เออขนาดนักพากย์พี่ต้าเขายังพูดเองเลย
ระเบิดค่อนข้างดีด้วยครับ เป็นตัวซ้อนจังหวะตัว support เพื่อนที่ค่อนข้างดีเลยครับสำหรับตัวของบิวตี้ครับ
แต่พี่ก็อยากให้ลองเล่น snipe
นี่ครับ วงตรงนี้เนี่ย EXP ต้องเคลียร์ขอบให้หมดครับ
เอ้าแล้วเขาเลือกที่จะไม่เข้าทุกคน
ถ้าเขาเคลียร์ขอบหมดเขาจะสบายในการ move ไปข้างหน้าครับ
เขาอ้อมซ้ายนะครับอ่าแล้วสบายแล้วละอย่างเงี้ยสบายแล้วละ
แล้วเหมือนเวก้าก็จะรู้รู้ครับเวก้าก็ move
ยิงได้นะจริงๆแล้วถ้าเขาวิ่งสดอ่านยังไงถูกแล้วยิงได้ยิงได้กดได้
smoke ไปหาดิวครับเวก้าครับเวก้า และน่าจะเจอครับตรงนี้
เออสวย
น่าจะเจอไกลๆมาก่อนแล้วซาโบได้ตัวของตูนบูจาก วี ที อาร์ มาก่อนแล้วมิกกี้ได้ตัวของ วาย เอ็น เจ มาครับ
น้องน้องดิวนะฮะ
เป็นฟิล์มบูนั่นเองครับแล้ว วี ที อาร์ สุดท้ายโดนปิดไปครับ
มีไอ้วอลสิบก้อน
แล้วไปตกที่สูงด้วยท่านผู้ชม ฟูจิครับ
ด้านล่างน่าจะเดือดนะ
ได้พื้นที่เล่นแล้วครับเราไปดูพื้นที่ฟูจิกันเลยครับ
ด้านล่างน่าจะเดือดนะฮะ
บ้านเรียงครับ อู่เลยครับเรียงเข้าไปเลย
อ่าแล้วบวกกันแล้ว พูดไม่ทันขาดคำเลยนะซาซ่างัดทางด้านของ
แล้วเหมือนจะเจอกันเป็นวาย เอ็น เจ เป็นซาซ่าดิวครับตรงนี้ได้มิกกี้วาย
วาย เอ็น เจและและวาย
เอ็น เจ ไปก่อนครับ
เอ็น เจล้มไปหนึ่ง
เอาแล้วครับยิงเคาะยิงช่วยกันมาก่อนตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับแล้วฟิล์มบูครับได้ซาซ่าฟอร์ทีนไปแล้วราชันตรงนี้ได้ตัวของออกจากเวก้ามาเหมือนกันแล้วดิวครับตรงนี้เก็บ
ซาซ่าคือถ้า ถ้าที ตำแหน่งมันเล่นไม่ได้เขาดันเอาเลยนะ
วายเอ็น เจ มิกกี้ออกจากเกมไปครับท่านผู้ชม
แต่เขาน่าจะยึดบ้านเขียวตรงนี้นะเพราะเล่นได้แล้ว
เอาแล้ว วาย เอ็น เจ ครับอยู่ๆก็เข้ามาโดนท้ายดีวายครับได้ตัวของฮัตมาครับ
ส่วนวาย เอ็นเจ เสียคนหนึ่ง น่าจะต้องให้บ้านเขียวเขานะครับ
น็อกดาวน์ลงไปครับแล้วระเบิดย้อยเข้ามาก่อนหนึ่งทีครับติดตัวของแอร์ดรอปครับ
เอาแล้ววง
และยังไม่เข้าแหล่งครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย เดี๋ยวดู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 ทุกคนว่าวงมันอยู่ใน
และวงไปปุ๊บ
อี พีเอ้าหูเล่นได้อยู่
อี เอ็กซ์ พี ยังเล่นได้ครับฟูจิก็ยังสวยอยู่ครับมุมครับ
เดินสวยด้วย เนินสวยด้วยแต่ว่าเนินด้านล่างเนี่ยด้านล่างเนี่ยเล่นยากนะครับ
เอายังไงล่ะสินัสซอยมาเคลียร์ขอบก่อนหรือเปล่าและนัสซอยโดนไปเรียบร้อยครับเป็นราชันที่เปิดไฟเปิดมา
โอ้โห เม็ดเดียว โอ้ยแดงเถือกเลย
first shot แม่นซะด้วยครับ
ชุบได้ไหม
โรแมนครับ ต้องเข้ามาเล่นก่อนระเบิดไม่ลงแหล่งครับเสียโคโน่ด้วยครับ
ยังชุบได้อยู่นะฮะ
ด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มีครับอาเชอร์ก็ต้องค้ำหลังเอาไว้ก่อนครับ
ลูกี้หน้าใหม่ตึงจัดนะฮะแต่ละทีม
ส่วนนี้ครับ โรแมนกับตัวของนัสซอยครับ ทำยังไงดีล่ะทีนี้ครับจะเข้าไป regroup หรือเปล่าครับ แล้วเสียงปืนดังอย่างนี้เล่นเข้าดีครับ
เอาแล้วบิวปี้ไปโดนบิวตี้ฆ่า
และบิวตี้ครับตรงนี้ได้ตัวของอี
โอ้โดนเปิดน็อกล่วงแต่ยังไม่ตายนะครับล้มอยู่
เอ็กซ์ พี มาก่อนด้วยครับแต่ด้านล่างมีการปะทะกันอยู่เลยครับ
น่าจะชุบได้
เป็นอีชั่นตอนนี้ครับได้ฮัตชิลน็อกดาวน์ลงไปก่อนด้วยครับเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งครับ ตรงนี้เหมือนจะ ต้องรอจังหวะวงบีบแล้วนะครับรอรับกันครับหลายๆทีมตอนนี้ครับ และอีชั่นเข้ามาเล่นก่อนครับ เอฟ วี Move เข้าไม่ได้ครับ เขาค้ำเอาไว้หมดแล้วครับ แล้วเป็น อี เอ็กซ์พีครับตัวของบิวตี้ได้โอนไวมาก่อนครับผมแล้วเลนนอนได้มาอีกหนึ่งครับแล้วซาซ่าได้มาอีกหนึ่งแล้วซาซ่าฟอร์ทีครับได้ตัวของนัทซอยไปแล้วโดนจากเกมไปครับ
อ่าบิวตี้ยังไง โอ้โหเป็นนัวมากทุกคน ห้องบักต้านะทุกคนนะ
แล้วตัวของซาซ่าดิวครับได้ตัวของหยกนะไปแล้วอีชั่นได้ฮัตชิลไปแล้วบิวตี้เก็บตัวของโอนไวไปได้ครับแล้วอาร์เชอร์
ใครมีทีมสนใจอยาก โอ้โหเดือดๆอย่างนี้อยากเจอเดือดๆอย่างนี้ ไปลงสมัครเลย
วาย เอ็น เจ ครับเก็บมาอีกหนึ่งครับ อี เอ็กซ์ พีได้มาอีกหนึ่งเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ
และเอฟ ดับเบิลยูพยายาม
ดี วาย มาโอ้โห
โอ้โหน็อกไปก่อน
วาย เจ จบอันดับหกไปครับตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ฟังพี่ตาภาคแล้วกันนะ
เลนนอนครับได้ดิวฮับมาด้วยเหมือนกันเอาออกจากเกมไปครับแล้วอีชั่นเก็บเฮดเดอร์จากเกมไปแล้วฟิวนะโดนเก็บเป็นตัวของ
เฮ้ยดีวายก็เก็บไปเยอะเหมือนกันเนี่ยดีวายเนี่ย
ดี วาย ไปครับซาซ่าจบอันดับสี่ไปครับท่านผู้ชมครับแล้วราชันก็มาเก็บซาซ่าคนสุดท้ายไปได้นะ
โอ้โหตำแหน่งดีจัดเอ้ย ไฟขึ้น
ทำให้เขาต้องจบอันดับสี่ไปนั่นเองครับ
ไฟขึ้นโลโก้แล้ว
อี เอ็กซ์ พี อยู่ด้านบนอยู่เลยครับแล้ววงมาเป็นใจให้ อี เอ็กซ์พีครับ
อยากดูว่าน้องๆมันเก็บเป็นเก็บกันไปกี่คิวแล้ว
เกมนี้ครับ น่าจะแชมป์ไม่ยากครับ อี เอ็กซ์ พี ครับ
เอาแล้วมีคนเข้าวงแบ่งเข้าวงไปสองคนแล้ว
นี่แหละครับวงห้าสิบห้าสิบครับวงจะตบล่างหรือว่าขึ้นบนเท่านั้นเองครับ
โอเคเลยแล้วฮะมี
และมันขึ้นบนเป็นตัวให้กับ EXP ครับท่านผู้ชมครับ
เช็คขอบอีกสอง เช็คขอบหนึ่งนะฮะเข้ามาแล้วสามนะครับ
สิบสามคิวไปแล้วครับสำหรับ
ยูปี้จับ sniper Barrett ป้าเมื่อกี้นี้
EXP แล้วเข้ามาลื้อกันตรงนี้ครับอาจจะกลายเป็นตี้ที่สามพอดีได้ครับ
นี่แหละฮะโอ้โหดีวายนะครับวีเอสติดพิษ
เมื่อกี้น่าจะเสียดายการไปและ timing ตรงนี้แหละครับ EXP เข้ามาแจมได้ค่อนข้างที่จะสวยทีเดียวครับ
เจาะเจาะเลยเพื่อนเจาะเลยน้อง
และจังหวะที่จะต้องบุกเข้ามาอย่างนี้ไอ้วงไอ้วอลเอาไม่อยู่ครับรีบอลได้ตัวของเวนอนเพิ่มเติมมาครับแล้วเคาะมาล่วงไปอีกหนึ่งครับ
รีบอลน็อกไปอีกหนึ่งแล้วซ้ำได้ด้วย
เอาละครับเกมนี้อาจจะต้องมอบให้ EXP แบบเต็มรูปแบบแล้วครับ
ยูปี้สไนคู่เดี๋ยวมา
แล้วไอวอลค้ำเอาไว้ด้วยครับแล้วโดนมาก่อนครับฟิล์มบูครับที่รีบอลมาเหมือนกันครับเอาแล้ว
รีบอลโอ้โหรีบอล เฮ้ยชุบได้ไหม ดิว เออ เออดีวาย
ได้สวนขึ้นกลับมาบ้างเหมือนกันแล้วสามชั้นเลยตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เอ้ยไม่ใช่น้องดิวโอเคนะมันตั้งไอ้วอลสามเม็ดเลยนะทุกคน
กลัวมันซึมนะตรงนี้นะ โอ้โหแล้วบวกการปะทะกันในช่วงท้ายที่ค่อนข้างที่จะดีจริงๆท่านผู้ชม
ถือว่าเป็นการชุบเพื่อนแบบเอาชัวร์ๆนะเพราะบางทีถ้าโดนเนี่ยเขามี Barrett ด้วย Barrett มันต้องตั้งตั้งอ่ะจริงๆสองลูกก็แทบจะไม่อยู่นะ
เราต้องทำไงครับมาใหม่เติมเลยครับแล้วก็ส่งเลย มาบอกคอหอยทอด
ระเบิดเซตมาจังหวะนี้
ระเบิดมาตรงนี้แล้วโอ้โหบอกได้คำเดียวครับโถมแล้วท่านผู้ชมทีมบุ๊บไปหนึ่งแล้วมาอีกหนึ่งเหลืออีเกิลคนเดียวเท่านั้นลงลุมเข้ามาปิดตรงนี้เรียบร้อยครับผม
ดิวเข้าไปชาร์จแล้วดิวจังหวะนี้ไงโอ้โหแดงเต็มหัว โอ้ยดิวมันเอาเรื่องว่ะ โอ้โดนคืนเหมือนกัน โอ้แต่แชมป์นะเกมนี้
สิบเจ็ดคิวมาจาก อี เอ็กซ์ในเกมแรกครับ
เฮ้ย ไอ เอ็ม วี พีโอ้บิวปี้
โอ้เฉียบไปครับเอ็ม
เอ็ม วีพีนะ
พี ในเกมนี้ครับเป็นบิวตี้มาไปครับท่านผู้ชม
เจ็ดคิวนะครับผม โอ้ยแชมป์แรกว่ะเฮ้ย
บอกได้คำเดียวว่า
ทุกคนว่าชุดนี้เป็นยังไง
เปิดโหดมากครับ อี เอ็กซ์ พี
สิบเจ็ดคิวเฮ้ย
ด้วยความที่ตั้งใจด้วยครับแล้วก็หลายๆ
บ้าไปแล้ว
ประกอบกันครับ
โอ้เอาวะ
ผลงานแจ่มมากครับ
เอาเรื่องเกิน อ่ะทุกคนครับ
เล่นขนานกันตรงนี้กันไปก่อนครับผม
เดี๋ยวเรามาดูแบบทะเลทรายอีกสัก
จะมีทีมไหนลงทับกันอีกไหมไอ้พูดไม่ทำขาดคำเวก้ากับ
หนึ่งเกมสั้นๆนะ
เอฟ บี มาท่านผู้ชม
แล้วโอ้โหเราเลือกลงจุดรวมพลงัดกับ
เบฟอนไม่มีครับรีไฟนารีมีหนึ่งทีมครับ
วาย เอ็นเจวาย เอ็นเจนี่เขาไม่ได้ธรรมดานะ
มีซิกแซกครับมีสี่วงมาเหมือนกันเอ
ไปลงทับที่เขานี่อาจจะโดนได้นะ
พี กับตัวนี้สนุกเลยครับท่านผู้ชมครับ
เอามาแล้วฮะ คนครับเราจะได้ดูการไฟต้นเกมแบบสี่ต่อสี่แล้ว
พี่ตาดูซีรีส์ มันโกหกพี่ตา
ดูแล้วปืนอะไรเนี่ยโอ้โหปืนใหม่ด้วย
เฮ้ย พี่ตาดูซีรีส์ยังยังไม่จบเลย โอ้ เมื่อเมื่อคืนก็รอเลยครับเก้าโมงเช้ากว่าจะนอน
ดีวายรีบอลมาแล้วพยายามหาที่เล่นอยู่นะ
ช่วงนี้ติดซีรีส์จัดเลยขอบตาดำไปเลยกู
แล้วดิวโอ้โหดิว ดิวมีปืนอะไรเนี่ย
กลางค่ำกลางคืนไม่นอนนะท่านผู้ชมนะ มานอนเอาตอนเช้านะช่วงนี้ติดซีรีส์
ปืนเอ็มหกสิบ นะฮะ เหยียบหัวขึ้นมาแล้วด้วยโอ้ความคิดสร้างสรรค์
ใครที่ติดตามในเฟซบุ๊กผมจะเห็นว่าช่วงนี้รักคุณหมอครับผม
เพิ่งเล่นด้วยกันได้แค่วันเดียว มันสื่อสารกันได้แล้วเนี่ย
นานๆจะโดนผู้ชายตกนะช่วงนี้ผมว่าเวก้าเป็นทีมที่
เอาแล้วดิวดีวายล้มหนึ่งเอาตายเลยโอ้โห
ตอนแรกๆเลยนะ
โอ้
เพราะว่าเขาเขาเขาเก่ง
วาย เอ็นเจ เก็บ อี เอ็กซ์ พี ออกไปหนึ่งคนแล้วนะแล้วโอ้โหเอาไปอีกหนึ่งเฮ้ย
แล้วเข้ามาบิวตี้โดนไปช็อตนี้นัดซอยได้มาอีกหนึ่งครับ เหลือดิวกับรีบอนครับแล้วฮัตชิวได้ตัวของบิวตี้ไปครับท่านผู้ชมครับ
น้องดิวน่าจะไม่มี น่าจะมีแค่ปืนอย่างเดียวนะรีบอลจังหวะนี้ยังไง
ลูดมาตรงนี้ครับปั่นเข้ามาซ้ายขวาหน้าหลังรีบอลได้มาก่อนหนึ่งแล้วจูครับ
รีบอลเฮ้ยน็อกหนึ่ง น็อกหนึ่งสวย จุกจุกจุกวิ่งจุกวิ่งจุกน็อกอู้นิดเดียว
รีบอลจูรีบอลจูเอาไงดีแล้วตรงนี้รีบอลทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับ
ดีวายเออ
ดิวครับผมดิวเพื่อนดิว
ไอ้ ไม่ใช่ดีวายดิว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 
ดิว ยังไงดีตรงนี้ตามพี่อาร์มโอฮันน่าไปแล้วครับอุ้ยได้มาสองชุบด้วย
ตัวละเม็ดตัวละเม็ดสวยน็อกหนึ่ง น็อกสองมาดิซ้ำซ้ำเอาชุบได้ด้วยเอาชุบได้ด้วยเอาสวยดิครับอย่างเงี้ย
เอาแล้วครับ ดิวบอกผมจะแบกรับทุกอย่างเอง
สวย สวยซ้ำเลย ซ้ำเลยเออเก็บของแม่มันเอาตาล่ามาด้วยนะ
เคาะเคาะไปเรียบร้อยมาสองคืนกลับมาบ้างครับกลายเป็นสองสอง สี่ครับตรงนี้ครับผม
มาละ
และได้ยินเสียงปืนไม่ได้
สองต่อสี่โอ้โหตีใหม่มาอีก
ครับตรงนี้ครับ ถามจริงๆแล้วอยู่ข้างบนนัดซอยเรียบร้อย
เฮ้ยเอาแล้วนัดซอย ตัวยู
บวกนะโดนซาโบตัดมาเหมือนกันครับดีเวได้นัดซอยไปเป็นที่เรียบร้อยครับเข้ามาในบ้านอย่างนี้เอายังไงดีละทีนี้แล้วมิกกี้บอกออกแล้วเพื่อนไม่อยากจะอยู่ในบ้านตรงนี้มันอยู่ยากเหลือเกินระเบิดเข้ามาตรงนี้ยัง้ไม่โดนใครครับ
โอ้โหตายไปแล้วตีอื่นนะไม่เป็นไร นะครับ แล้วยังไงดิว ดิว ขออยู่บนบ้านนะ ปาระเบิด เฮ้ยปาระเบิดชิงป้อม โอ ถ้าไม่มีโคโน่ น่าจะดาวนะ
ดิวบอกไปทางไหนก็ปวดร้าวตรงนี้แล้วรอรับอยู่ตรงรีบอลนะที่ได้ตัวของดีเวไปก่อนครับ
เฮ้ยมันมีความคิดสร้างสรรค์นะไอ้น้องดิวคนนี้ แล้วรีบอลเก็บไปได้อีกหนึ่งเฮ้ยเราหลอยได้
ดิวดิวเพื่อนดิวได้ตัวของตาเติ้ลไปอีกหนึ่งท่านผู้ชม
เอาดิวเก็บไปได้อีกหนึ่ง เช็ดระเบิดเข้าไป
เอ็ก พี รอรับดีครับตรงนี้ครับไปไปมามามิกกี้บอกขอบคุณครับไม่ได้
โอ้โห
EXP นี่
เฮ้ยเหลือสองสองละ
ตาส่งได้หายไปแล้วครับตรงนี้ครับ
เหลือสองสองละ
ผมมาเล่นด้านล่างด้วยครับขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นได้หรือเปล่าช็อตนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะอ้วกแล้วครับตรงนี้
ยังไงยังไงเล่นกันยังไงแบ่งกันเล่นยังไงแล้วไม่มียาด้วยนะน้องดิว น้องดิวของเราอายุสิบห้าปีนะ
ถามจริงเหอะ
โอ้มาอีกตี้แล้วโอ้ เกินเกินเกิน
มันแปะป้ายลดราคาไปตรงนี้กัน
ยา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 เอาทีละตี้ดิ
ตอนนี้มีการแปะป้ายลดราคาตรงคอมมานด์โพสอะไรหรือยังไง
เฮ้ยสวยเอารีบอลโอ้โห
แล้วบอดบาสครับได้ตรงรีบอลไปก่อนตรงนี้แล้วซ้ำออกไปครับ
ผิดคนนึกว่ารีบอลไปยิงน็อกเขา
EXP เหลือคนเดียวเท่านั้นครับ
เหลือดีวายคนเดียวแล้วชิบหายแล้ว
จี เอ็ม ที อยู่ไหนวะนั่นน่ะ จี เอ็ม ที อยู่ซ้ายเลยครับ
ไม่ได้ไปไหนเลยนะคือไม่ได้ไปไหนเลยนะมันมันไฟกันหลายตีมากตรงเนี้ย
จี เอ็ม ที บอกไม่สนใจครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งสิ้นครับ โอ้โห
โอ้โหนัวมาก
อีลงนัวไปหมดอิงลงนัวไปหมดซิกแซกไปก่อนแล้วครับลงฟูจิเข้ามาลื้อครับ
ดีวายว่าไง
แล้วน็อกสองอย่างนี้เอายังไงดีล่ะดิว
ดีวายลงมาแล้วฮะเฮ้ยน้องมันกล้าเล่นว่ะเฮ้ย
ดิวลงมาเล่นก่อนช็อตนี้ ดิวบอกอ่าต้องต้องต้องเล่นแล้วหรือเปล่าครับช็อตนี้
สามต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่ง
จีเอ็มที ครับมาวินครับตัดไปมาอีกแล้วครับ จี เอ็ม ที จี เอส ซีจบปัญหาแตกไปครับ
ดีวายเหมือนจะรอนะน้องมันรอนะ
ไอ้ จีเอ็มทีอยู่ไหนครับท่านผู้ชมตรงนี้
แต่น้องมันกล้าเล่นนะ
จี เอ็ม ที นี่
เหมือนเขาก็จะรู้เหมือนกันว่าบนบ้านมีตัวนะเห็นเขาถือระเบิดอยู่
ฟอร์มดีมากครับ ซาซาดิวครับตรงนี้ครับได้ตรงฟ้าสามมาก่อนเราทำให้เกมไปครับ
นี่เซตขึ้นมาแล้ว หาเหลี่ยมยิง
ดิวดิวคือคนที่ต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วดิวบอกเปิดมาก่อนแล้วครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมดิวเอายังไงดีละซีทีนี้ดิวอย่าเพิ่งซ้ำดิวอย่าเพิ่งซ้ำแล้วดิวทำได้ครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยโอ้โหเม็ดเดียวหัว ซ้ำเลยจังหวะนี้ เฮ้ยเอาเฮ้ยหมดตี้ เฮ้ย เฮ้ยมันเอาอ่ะเด็กคนนี้มันเอาอ่ะเฮ้ย
แต่อย่าบอกนะว่าไม่เกี่ยว
โอ้โห
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยแล้วยังไงเอามาอีกแล้ว จี เอ็มที
ถามจริง
เขามาแล้ว ตีตึงเข้ามาแล้ว
ถามจริง
โอ้ถ้ามันเก็บ สี่หนึ่ง นี่มันจะก๊อตเลยนะ โอ้มาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน
เฮ้ย
ยังไง เก็บได้สักตัวไปถือว่ายังดี เฮ้ยได้หนึ่งได้หนึ่งโอ้โห
ถามจริง
โอ้ยจบไปแล้ว โอ้มันจะหลายตี้เกินนะ นะครับ อ่ะทุกคนครับก็จบไปแล้วนะสำหรับห้องซ้อมของน้องๆ Academy ชุดใหม่นะเราจะเริ่มซ้อมจริงจังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะฮะก็ติดตามผลงานน้องๆได้ที่เพจบักต้านะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็น้องบิวปี้ Channel ก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมใครที่อยากไปติดตามน้องๆนะครับระหว่างนี้ผมก็จะทำทีมให้ให้ค่อนข้างจะแตกต่างอ่าแล้วก็ให้มีมาตรฐานเหมือนทีมพี่ๆเขาชุด เอ เอ นะครับผม อ่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าใครถนัดอะไรที่สุดอ่าอาจจะให้บิวปี้ไปเล่น snipe อ่าถ้าเล่นดีก็อาจจะให้เล่นยาวแล้วก็อาจจะให้กลับมาเล่นอ่าปืนชาร์จดู อ่าเปลี่ยนอ่าคนอื่นไปเป็นอ่าปาระเบิดบ้างเปลี่ยนคนอื่นไปเล่น snipe บ้างเดี๋ยวสลับกันลองผิดลองถูกนะฮะเรายังมีเวลาอีกเยอะนะครับกว่าโปรลีกซีซั่นที่ห้าจะมานะครับก็คิดว่าน้องๆชุดนี้น่าจะน่าจะเล่นได้นะครับดูจากการหาตำแหน่งเล่นแล้วก็ทักษะแต่ละคนก็ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม